มาแววมาแวว หลายคนอาจจะเคยได้ยินนักวิเคราะห์หลายๆคนพูดหรืออ่านหนังสือแล้วเจอคำว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันมันคืออะไร มีความสำคัญยังไง ทำไมเราต้องรู้ รู้ไปเพื่ออะไร เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ให้เพื่อนๆไปกันที่ พอร์ตของเราเนาะ แล้วก็ไปที่ My Menu แล้วก็เลือก Technical Chart ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ได้ปัก pin ไว้ใน My Favorite Menu มันก็จะอยู่ใน Standard Menu เนาะ ตัว Technical Chart ใช้บ่อยเราก็ปักขึ้นไปข้างบนได้ พอเลือกเข้าไปปุ๊บ เราก็ search หาหุ้นที่เราสนใจ เราสามารถดูแนวตั้งแนวนอนได้นะ สมมุติเราดู AOT เนาะวันนี้ ก็ถ้าเปิดมามันอาจจะยังไม่มี indicator เนาะ อันนี้ตั้มเรียกมาดูแล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องการเรียกสมมติจะลบให้ดู 1 อันเนาะ แล้วเดี๋ยวสร้างให้ดู 1 อัน ชึบชึบ ก็ให้ไปตรงนี้นะ ที่จะ insert indicator แล้วก็เลือก moving average exponential moving average exponential ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยโดยคิดแบบ exponential เนาะ มันก็จะมีสูตรของมัน อันนั้นเราไม่ต้องรู้ เราเอามาใช้งานกันได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายว่ามันต่างยังไงกับ moving average ธรรมดา หรือที่บางคนเรียกว่า simple moving average หรือตัวย่อ SMA แต่วันนี้เราจะใช้ moving average exponential หรือย่อ EMA ถ้าที่ไหนเขียนหรืออธิบายว่า moving average เนี่ย MA มันก็จะคือมีค่าเท่ากับ SMA หรือ simple moving average นั่นเอง แล้วแต่แต่ละโบรกใช้คำไม่เหมือนกัน หรือว่าหนังสือการบรรยายการพูดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้า EMA ก็คือ EMA เลย เพราะฉะนั้น MA เท่ากับ SMA MA เท่ากับ SMA แต่ไม่ใช่เท่ากับ EMA ก็เลือก Moving Average Exponential เนาะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นฟันเฟืองมัน มือไปโดน สร้างให้ดูใหม่หมดเลยละกัน มันแคบต้องระวังนิดนึง โอเค ก็ไปเลือก Indie ขึ้นมา Moving Average Exponential มันจะมีรูปฟันเฟืองเล็กๆอยู่สีเทาๆ เราก็เลือกไป เส้นที่เขานิยมกันก็คือเป็น 200 วัน 200 วัน 200 วันที่เขาพูดกันว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ซึ่งอาจจะเป็นทั้ง SMA หรือ EMA ก็ได้แล้วแต่ว่าเขา พูดนั้นเขาให้ความสำคัญกับเส้น นั้นโดยการคิดมา จาก SMA หรือ EMA แล้วก็จะเทียบให้ดูกับ Moving Average ธรรมดาหรือ SMA โดยที่ตั้งค่าไปที่ 200 วันที่เขาชอบพูดกัน อันนี้เส้นEMA เนี่ยจะอยู่เส้นล่างนะ เห็นไหมสีฟ้ามันจะมี2เส้นนะ ถ้าอยากตั้งค่าเปลี่ยนสีอะไรก็ไปตรงฟันเฟืองได้ ไอเส้น MA หรือ SMA เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็เส้น พูดผิดโทษที เส้น EMA เนี่ยจะอยู่เส้นล่าง เส้น MA เนี่ยจะอยู่ด้านบน มันต่างกันยังไง ถ้า SMA หรือ MA เนี่ย มันจะคำนวณโดยการที่เอา price ต่างๆในแต่ละวันเนี่ย ในกรณีเป็น time frame day เนี่ย ในแต่ละวันเนี่ย เอา 200 วันมาคำนวณโดยให้น้ำหนักเนี่ยเท่ากันหมดเลย เช่นสมมุติ 200 วันราคา 1 2 3 4 5 จนถึงวันที่ 200 เอามาบวกกันแล้วก็หารเลย หาร 200 แต่ถ้าเป็นEMA เนี่ยจะให้น้ำหนักกับ price ที่อยู่ในช่วงระยะปัจจุบันเนี่ย ช่วงท้ายๆเนี่ย ให้น้ำหนักมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาการคำนวณออกมาเนี่ย เส้น EMA ก็เลยจะเกาะติดกับช่วง price ราคาหรือ candlestick เนี่ยมากกว่า ส่วนเส้น MA หรือ SMA เนี่ยก็จะอยู่ห่างออกไป แล้วถามว่าเราจะใช้ SMA ตอนไหน ใช้ EMA ตอนไหน พูดง่ายๆ ถ้าเราอยากจะมองเทรนในระยะที่ สั้นกว่า เราก็จะใช้ EMA เพราะมันตอบสนองหรือสร้าง Signal ได้ไวกว่าจะใช้เส้น SMA เพราะ SMA เนี่ยมันจะ ค่อนข้างตอบสนองช้า นั่นหมายความว่ากว่าเราจะเจอ Signal Buy Sell เนี่ย คือราคามันไปไกลแล้ว แต่มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราเล่นยาวๆ โดยที่เราไม่ได้ซื้อขายแบบ Day Trade เนี่ย แบบเล่นระยะยาวเลยเป็นแบบ 3 ปี 4 ปี 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย เส้น SMA มันก็จะ มีความเสถียรกว่า มันค่อนข้าง smooth กว่านั่นเอง อันเนี้ยก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่หลายๆโบรกหรือหลายๆหนังสือหลายๆตำราเนี่ยชอบพูดถึงกัน มันก็จะประมาณนี้ความหมายของมัน แล้วมันมีประโยชน์ยังไง มันมีเอาไว้ว่าถ้าอยู่ใต้เส้น MA หรือ SMA 200 วันเนี่ย โดยเทรนแล้วเอาไว้ดูเทรนก็คือถ้ามันอยู่ใต้เนี่ยคือเทรนมันเป็นแนวโน้มขา ลง แต่ถ้ามันอยู่เหนือเนี่ยจะเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วถ้าเราอยากให้ดูที่มันแบบว่า สั้นกว่านี้โดยที่ไม่ใช้ SMA 200 วัน เวลาเขาพูดเนี่ยคือเขาพูดเหมือนการลงทุนระยะยาวไง เขาก็จะนิยมพูดเส้น 200 วันโดยส่วนใหญ่ สมมุติเรามาดูเส้นสั้นๆบ้าง เส้นเช่นใน 1 วีค เราก็จะสร้าง EMA เส้นค่าเฉลี่ย 5 วัน เส้นค่าเฉลี่ย 10 วัน 10 วันก็คือ 2 วีคถูกป่ะ เพราะตลาดปิดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ที่นิยมตามกันมาอีกก็คือ 25 วัน แล้วก็ 75 วัน
ภูมิไปไหนว่าพ่อฝากตังค์ ไม่เห็นมา
75 วัน แล้วก็ 200 วัน
กินข้าวอะไรกันอยู่
200 วัน ก็มาดู เห็นไหมกราฟมันก็จะดูสัญญาณได้ใกล้เคียงกับ Candlestick มากขึ้น ก็คือมันจะเกาะราคามากขึ้น มันจะไม่ได้ห่างกับตอนที่เราดูเส้น EMA 200 เหมือนเมื่อกี้ที่มันแบบอยู่ไกลๆเลยเห็นปะ ตอนนี้เส้น EMA 200 เนี่ยจะอยู่เส้นสีม่วงบนสุดแล้วนะ คือเส้นบนสุดแล้ว แต่ถ้าเล่นระยะสั้นนะเห็นปะ เส้น EMA เฉลี่ย 5 วัน คือกราฟก็ค่อนข้างวิ่งเหนือแล้ว ยกเว้นเมื่อ แท่งสุดท้ายเนี่ยที่ราคาปิดต่ำลงเนี่ยก็คือหลุดเส้นเฉลี่ย SMA 5 วัน เพราะฉะนั้นในคนเล่นระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะมองเป็นว่า มันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันแล้ว ก็หมายถึงมันจะเป็นเทรนขาลงแล้วในระยะสั้นมากๆ คือเฉลี่ย 5 วันนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้าก่อนหน้าที่มันจะเกิด แท่งเทียนล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้น เพราะว่ามันอยู่เส้นเหนือค่าเฉลี่ย EMA 5 วันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราให้น้ำหนักกับเส้นค่าเฉลี่ยกี่วัน เราก็สามารถ setting เข้าไปใน Indie Exponential Moving Average หรือจะเป็น Moving Average ธรรมดา หรือ Simple Moving Average ก็ได้แล้วแต่เราให้ความสำคัญ สรุปก็คือเส้นค่าเฉลี่ยไม่ว่าจะกี่วันเอาไว้สำหรับดูเทรน ไว้ดูเทรนว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง ถ้าอยู่ใต้เส้นนั้นที่เราให้ความสำคัญ แสดงว่าหุ้นตัวนั้น เป็นแนวโน้มขาลง แต่ถ้าอยู่เหนือเป็นเส้นแนวโน้มขาขึ้น นั่นเอง โอเค สำหรับเส้นค่าเฉลี่ย หรือ moving average ก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็จะมาอธิบายว่าเส้น moving average เนี่ยใช้สำหรับการดูเทรน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนโดยการใช้ moving average ในการดู signal buy หรือ signal ซื้อ ต่อไปเนาะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ การบ้านก็ลองให้เพื่อนๆลองไปคลิกเล่นดู คลิกตั้งค่าดู คลิกยกเลิกดู แล้วดูความแตกต่างของแต่ละเส้น แล้วก็เปรียบเทียบหุ้นตัวที่เราสนใจเนาะ ว่ามันเป็นยังไง โอเค ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ส่วนใครไม่มีอะไร แสดงความคิดเห็นก็ฝาก กดไลค์ให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ